สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาพาเพื่อนๆมาดูสวนยางนะคะ สวนยางแก่ ตอนนี้ก็จะหลังจากที่ฝน ทิ้งช่วงไปก็จะเป็น ช่วงฤดูก่อนที่ใบ ยางจะผลินะคะ เมื่อใบยางผลิใบก็จะเป็นช่วงฤดูแล้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก่อนที่จะถึงหน้าแล้งเราก็ ควรจะไปดูแลรักษาต้นยางนะคะ ช่วงนี้ใบมันก็เข้ามาดูแลสวนยางด้วยกัน ถางป่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้กับต้นยางนะคะ การที่เรามาทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะให้ต้นยางของเรามีทรงพุ่มที่ดีในช่วง ฤดูหลังใบ ยางผลิใบนะคะ เมื่อใบยางผลิใบแล้วเขาก็จะต่อยอดให้เราสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก่อนที่ถึงฤดูใบยางผลินะคะ เราก็ควรจะใส่ปุ๋ยเอาไว้ก่อน หลังจากที่ น้ำในสวนยางแห้งแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีสวนยางนะคะ หลังจากที่ฤดูฝนจะจากเราไป พอ น้ำในสวนยางเราแห้งเราก็ควรจะใส่ปุ๋ยให้กับต้นยางนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นยางของเราได้บำรุง ดูแลตัวเองของเขาเพื่อที่จะให้ผลผลิต ทางด้านน้ำยางแก่เรานะคะ และอีกวิธีหนึ่งของใบมัน ใบมันก็ปลูกต้นสละอินโดเอาไว้นะคะ เพราะว่าใบมันจะเอาใบของสละอินโดมาทำเป็นปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปใบมันจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีการทำปุ๋ยกับใบสละอินโดทำอย่างไรนะคะ ใบมันจะ ให้เพื่อนๆได้ดูคลิปต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะฮอกกานีที่ใบมันปลูกเอาไว้นะคะ ต้นมะฮอกกานีของใบมันไม่ค่อยจะโตนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นตะเคียนทองนะคะ ต้นตะเคียนทองก็ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่นะคะ สูงแค่เมตรกว่าๆเอง คลิปนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ